สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Noizaapazap อีกแล้วจ้า มื้อนี้หน่อยซ่าพาแซ่บก็มีเมนูง่ายๆ เนาะ เป็นแกงเขียวหวานจ้า เขียวหวานไก่นะจ๊ะเนาะ ใส่มะเขือด้วย เขียวหวานไก่ ใส่เลือด ใส่ตีนไก่ ใส่เนื้อไก่นะจ๊ะทุกคน ควันออกฮวยๆ อีกแล้วจ้า มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ นี่ข้าวแลงค่ะทุกคนจ๋า ข้าวแลง กินข้าวแลงยัง บ่แม่นข้าวเนาะ เป็นขนมจีน ขนมจีน บ่แม่นข้าวดอก โอเค เดี๋ยวใส่พริกป่นจักหน่อยนึงจ้า เพิ่มความจี๊ดจ๊าดเนาะ พริกป่นจักหน่อย บุ้ย หน่อยว่าซั่นว่า แซ่บๆ นำกันจ้า มื้อนี้มีโค้กค่ะ โค้กแก้วเบ้อเร่อเลย โอ้ย ชื่นใจพี่น้อง โอ้ย ลืมแนะนำเลย ผักมีหยังแน่ ลืมบอก แนะนำบ่ทันลืมบอก มีถั่วงอกด้วยจ้ะ เห็นบ่ค่ะ ถั่วงอกเนาะค่ะ มีสะระแหน่อีกแล้ว แล้วก็มีผักสลัด แล้วก็มีถั่วฝักยาวนำเด้อจ้ะเด้อ มาเลยจวดๆ นำกันค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ กินข้าวอีกแล้ว บ่ผิด <laughs> กินขนมจีน โอ้ยเนาะ สู่ข้าวซั่น ขอตีนไก่ก่อนได้ไหม คำแรกขอตีนไก่นะ ตีนไก่เปื่อยๆ เดี๋ยวกินเขียวหวานหลายมื้อเนาะ เลือดมันร้อนๆ จ้ะ ร้อนๆ เลย ยากใช่ล่ะ ตีนก็มา ตีนแซ่บๆ สะระแหน่ ถั่วงอก ขอคนนิดนึงนะจ๊ะ มะเขือ เข้มข้น ทำเองแซ่บเองอีกแล้ว ขอโทษค่ะ กินไม่หมดก็จ่ายแล้ว กินข้าวนำกันจ้า แซ่บคัก สะระแหน่ซื้อมากำหนึ่ง 20 คน กินสามเวลา <laughs> ถั่วงอกก็มาอีกแล้ว ขี้คร้านโกก <laughs> ตามวัยเนาะ ตามวัย สังขารบ่เที่ยงพี่น้อง เฮาบ่อยากเฒ่า แต่เราก็หลีกเลี่ยงสังขารไม่ได้ว่าติ อยู่ๆ ก็ปลงซะงั้น สังขารไม่เที่ยงก็เหมือนเงินในกระเป๋าว่าติพี่น้อง เข้าเช้าเที่ยงก็หายแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้สวีเดน 2 ทุ่มแล้วแม่ โอ้ย 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง กินข้าวดึกเลยมื้อนี้ 2 ทุ่มเลย แกงกูไปธุระมาแล้วก็เลยมาแกงอีก ถั่วมันหวาน เป็นร้านไทยเขามีถั่วจั่งซี้ค่ะ ถ้าเป็นร้านฝรั่ง ซุปเปอร์ฝรั่งบ่มีถั่วแบบนี้ค่ะ ขออนุญาตจ้ะ ขอโทษด้วยจ้ะ ถ้ากินไม่สุภาพแล้วจ้ะเนาะ ความหิวไม่เคยปรานีใคร อยู่สลัง เป็นคนที่กินกระดูกพร้อมเลยค่ะทุกคน ต้มไปเปื่อยอะ กระดูกน้อยๆ กินเลย เวลาก็หลายแล้ว มันเบิดเลย ล้างแล้วค่ะทุกคน ต้องไปแล้ว มะเขือ มะเขือมันหวานนะคะ บ่ได้แบบว่าเละ พอดีเลย ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะคะเนาะ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์นะคะเนาะ จั่งใดก็เขียนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ลำลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า